รัมย์ ยูไนเต็ดครับเจอกับอุทัยธานี บุรีรัมย์เกมแรกนี่บุกเฉือนลำพูนวอริเออร์ 3-2 แบบคือจับเลยนะครับกลางสัปดาห์ก็มีคิวลงเตะมาก็คือเตะโชปี้ครับเปิดบ้านเสมอกับเซรังงอจากมาเลเซียไป 1-1 ก็ฤดูกาลนี้ดูแล้วไม่ใช่งานง่ายสำหรับบุรีรัมย์นะเพราะว่าโปรแกรมเตะถี่นะครับต้องมีการ rotation หมุนเวียนตัวนักเตะนั่นเองนะครับในบางเกมก็อาจจะต้องสลับบ้างเกมนี้ผู้รักษา ประตูนะจะเป็นนิวเอเทดิตนะครับที่เหลือมีชินภัทรลีออกนะครับเคนเนตดูกาลโรเบิร์ตบาวเออร์นะครับฟิลิปสตอยโควิชปีเตอร์ซูดนะครับมีธีรทรบุญมาทันชาเน่พัตตินามานะครับธนกิจโชติเมืองปักสุภชัยแล้วก็เฟซานมูริชน่าจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าในเกมนี้ ทีนี้ มาดูฝั่งทีมเยือนอย่างอุทัยธานีกันบ้างนะเกมแรกเปิดบ้านเสมอกับเชียงรายมา 1-1 ก็ยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่โอกาสยิงพอมีแต่จบสกอร์ไม่ได้นะครับเกมนี้คงต้องอย่าเพิ่งไปคิดในเรื่องเกมรุกเล่นเกมรับกับบุรีรัมย์ให้เหนียวๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอโต้กลับเอาผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นจิรวัตรวังทพันธ์นะครับที่เหลือมีเจมส์เบรดฟอร์ดมาตินอันก้านะครับมาเซโลดิยาโลมีชาราลปูสนะครับมีเบนเดวิสนะครับคริสเตียงโกมิสสิริมงคลรัตนภูมิมีนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์นะครับชิโกซี่เอมบาแล้วก็โมฮัมเหม็ดอีซ่านะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมา 5 ครั้งหลังบุรีรัมย์ชนะ 3 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้อุทัยธานีมา 5 เกมติดแล้วนะแต่ว่า เป็นการชนะที่หวุดหวิดมากๆนะ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในบ้านบุรีรัมย์ชนะ 1-0 ในบ้านอุทัยก็ชนะ 1-0 ในการบุกไปเยือนนะครับซึ่งมีก่อนเปิดฤดูกาลเจอกันมาเกมหนึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องก็เป็นบุรีรัมย์ที่ชนะไปได้แค่ 4-3 นะวันนี้เขามองว่าบุรีรัมย์ต้องชนะ2อัพขึ้นไปนะ2ประตูขึ้นไปนะผมมองว่ามันโหดร้ายไปนิดนึงนะบุรีรัมย์ก็มันเตะหลายถ้วยครับตัวนักเตะมันหมุนไปหมุนมาในขณะที่อุทัยธานีเนี่ยก็ชื่อชั้นนักเตะไม่ธรรมดานะตัวลูกครึ่งเยอะเหมือนกันก็เกมนี้ผมว่าต่อให้แพ้ก็ไม่น่าขาดนะผมชอบอุทัยธานีครับ